มันขีดกันจนเขานั่งติดกัน
ที่มีการวัดหาที่นี้ก็คือห้อย <laughs> ว่า วุ่นวายสวัสดีครับ หายที่วุ่นวายมาก
ไปตัดแว่นมา ก่อนซื้อคอนแทคเลนส์หนึ่งสัปดาห์ ไปซื้อคอนแทคเลนส์วัดใหม่ห้าร้อย งง
ไปเอาของข้างล่างอาจารย์ผมว่าทิ้งไว้ข้างล่าง เอาขึ้นมาดีกว่า
มีถักเปียด้วยอ่ะ แล้วลูกทำไง
วันเนี้ยวันเนี้ยโอเค วันเนี้ยได้หมด
เหมือนแอนโทเนีย
วันนี้วันนี้ได้หมด วันนี้ได้หมด วันนี้ได้หมดเออวันนี้ได้หมด ไปซ้อมให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปเจอกัน
ดังนั้นบัณฑิตวันนี้ก็จะอยู่ในที่คนหมู่มากเนาะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะฮะ ก็
งงใคร
ยินดีด้วย
สวัสดีจ้า
ได้ได้ได้
เธอมาช้าเกินไป
เดี๋ยว
หน้าเมือกแล้ว
อ่าอาจารย์เปิ้ล อาจารย์เปิ้ล มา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  เร็ว
ชอบสีหัวจังเลย ตามแล้วตามเพื่อนตามแล้ว
โอเค
เอาแยกย้ายไปถ่ายรูป
มาแล้ว มีคนไม่ได้นอน แล้วคือตาบวมมาก เออ เออ สวยจ้ะเธอสวยมากวันนี้มอบให้ จริงเหรอขอบคุณค่ะ มันแรงจริง
Yes.
โอ้ my god อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ไม่ได้ นี่ ทำงานจนหยดวินาทีสุดท้าย นี่ฝากด้วยนะคะ
คนภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้ามาภายในอาคารนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่าหนึ่งหนึ่ง
เรื่องจริงอันนี้เออเอาหยิบเลย
เร็ว
เออเออลงมาเลย
เออ
โอ้ ได้ไปพันเลย
ก็คือ ตรง ถ่ายรูปแบบฉ่ำ ฉ่ำมาก
ของแท้
ก็คือถ่ายรูปแบบฉ่ำ ถ่ายรูปแบบเต็มเวลา แล้วก็หาอะไรกินด้วยกัน เป็นรีเวอร์ดีเวอร์
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
จะบอยฟอริโอค่ะ
ชิง
หนึ่งสองสาม